ยามมืด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับผม เดี๋ยวนี้เราก็มาดูเบื้องหลังการทำคลิปของน้าเปียกนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดคลิปหน่อยดิ
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูตกปลากายในสระหมู่บ้านกันนะครับ เขาหวงแต่ผมรักตก <laughs>
<laughs>
ธรรมชาติ
แกได้ไหมลุงผอม แกได้ไหมน่ะ ขโมยครับ
นี่ขโมยสระหมู่บ้านเลยครับ เขาติดป้ายป้ายขาดแล้ว แสดงว่าไม่หวงแหละ เราตกได้
ป้ายนะพี่น้องนะนี่นี่นี่ ป้ายขาดแล้วนี่นี่นี่ป้าย
โมกินทุเรียนไม่ไปได้เห็น
โอ้โหไม่ไม่อยู่โอ้โห ตายแล้วเม็ดอู้เลยนู่น โอ้โห เออ
ปลาอะไรกินไม่รู้
โอ้ ตายห่าเลย
นี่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 ขึ้นแล้วเนี่ยนี่นี่นี่มันตามมาถึงนี่เลยเนี่ย
ไอ้ ปลาอุ้ย <laughs> กินเหยื่อไม่สะดุด จังๆสักทีเลย
พอเย็นแล้วไม่ขึ้นเลยปลาอุ้ย
ไล่กิน
เฮ้ยปลาเออวะ
ไล่กินลูกปลา
มันมาไล่กินลูกปลาข้างฝั่งนะเนี่ย หนูว่าปลากายวะ
ปลากายทั้งนั้นนะปลากายปลา
ปลากายเนี่ยนั่นน่ะน่ะฝูงนึงนู่นตรงนู้นนะ
อะไรได้ดัน
ปลากายทั้งนั้นเลยเนี่ยปลาช่อนไม่มีเลยเนี่ยมีปลากายกับชะโดนะเนี่ย
ใช่
แล้วก็มียี่สกอยู่ฝั่งนู้นขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บ
มันน่ากินจัง แดดมันไม่ร้อน
ไม่
แดดร้อนไม่ได้มาตกตอนแดดร้อนไปตกหลังเขาแล้ว
เนี่ยตีนั่นดิตีเหยื่อลอยดิ ปีนี้ก็น้ำมาไวนะครับพี่น้องครับ มาไวมากเลย ยังไม่ทันเข้าพรรษาเลย น้ำเต็มสระแล้ว หรือว่ามาไวจะหมดไวก็ไม่รู้
โอ้โหนี่ปลา ตัวที่เยอะเมื่อกี้ ปรากฏว่ามันเป็นไม้ครับ <laughs> เม็ดปูเลย
แต่ดูที่ก็ดีอะไรนะ King Frog ก็ดี King Frog ไวเบชั่นใจแอนนะเนี่ย ใจแอนไวเบชั่น กินนะเนี่ยของเขาเนี่ยกินดีชิบหาย ตีปากกายนี่บับเลย
เขาบอกอร่อยจัดเลยลองงับดูดิ
ฮึ
เนี่ยมันพุ่มนั้นน่ะน่าโดน
นู่นน่ะนะมันขึ้นนู่นน่ะ
เออมอง
เรียบร้อยเดี๋ยวก็ไปติดอีตรง กอนั่นนะตะผอมนะกอที่ ที่ป๋าติดอยู่ข้างล่างตรงดินสไลด์อ่ะ มันมีกอไม้อยู่ตรงนั้นอ่ะ กี่นาทีแล้วล่ะ สาม สี่นาทีแล้ว
ตกเลย
ก็ลองดูว่ามันจะ แจ่มขนาดไหน โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับบรรยากาศยามเย็นนะมาถ่ายเล่นๆกันเฉยๆนะครับ ลองกล้องลองขาตั้งกล้องใหม่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ